สวัสดีครับ SPECPHONE TV กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครับ มีอะไรบ้างไปชมกันเลยฮะ Xiaomi ครับวางแผนให้ผู้ใช้เอา iPhone มาแลก Xiaomi Mi Note ไปใช้กันแบบฟรีๆครับ ถือว่าเป็นข่าวที่แปลกแล้วก็ฮือฮาไม่น้อยนะฮะ โดยเรียกว่า Xiaomi นี่เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนของจีนที่ใครๆหลายๆคนต้องรู้จักแล้วครับ ขึ้นชื่อว่าสเปคแรงราคาคุ้มค่าครับก็ต้องยกให้เขาครับ โดยครั้งนี้ Xiaomi ก็วางแผนการตลาดอีกครั้งหนึ่งครับ โดยจะเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ iPhone สามารถเอา iPhone มาแลกกับ Xiaomi Mi Note ไปใช้กันได้แบบฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายหรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ โดย iPhone 5S สามารถแลกเป็น Xiaomi Mi Note และ iPhone 6 หรือว่า iPhone 6 Plus ครับ สามารถแลกเป็น Xiaomi Mi Note Pro ได้เลยครับ แต่ก็คงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ครับ ต่อมาเป็นหลุดภาพ render ของ HTC One M9 แล้วก็ M9 Plus นะครับ ถือว่ามีดีไซน์ใหม่กล้องหน้าขนาดใหญ่แล้วก็ระบบสแกนลายนิ้วมือ ก็ถือว่ามีกระแสหลุดออกมาเรื่อยๆครับสำหรับ HTC One M9 ครับ โดยครั้งนี้มีภาพ render ต้องสงสัยครับ ที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์นี้มาให้ได้ชมกัน โดยดีไซน์เปลี่ยนไปมากพอสมควรนะครับ ดูทันสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้น และที่เห็นได้ชัดก็คือกล้องหน้าออกมารูปแบบคล้ายๆกับ HTC Desire Eye ครับ ส่วนใน HTC One M9 Plus ครับ ยังมาพร้อมกับปุ่ม Home ที่คาดว่าจะเป็นระบบสแกนลายนิ้วมืออีกด้วยครับ โดยลำโพงคู่ BoomSound ที่ปกติจะแปะอยู่ด้านหน้าครับ แต่ดูเหมือนครั้งนี้จะถูกย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องแทนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายังเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ อีกสักระยะหนึ่งทาง HTC น่าจะออกมาเปิดเผยด้วยตัวเอง ต่อมาครับ Alcatel จัดหนักนะครับ ส่งสมาร์ทโฟน Android 5.0 Lollipop ออกมาเป็นกองทัพเลยครับ โดยจะมีทั้ง Alcatel Pop 2 Pop 8S Tablet แล้วก็ Pop 10 Tablet ครับซึ่งทั้งหมดนี้จะใช้ระบบปฏิบัติการ Android 5.0 Lollipop ทั้งหมดครับ โดยเป็น Pure Android เสียด้วย โดย Alcatel Pop 2 ครับ จะมาด้วยกัน 3 ขนาดครับ ก็คือจอ 5 นิ้วกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล จอ 4.5 นิ้วกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จอ 4 นิ้วกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซลเช่นกัน ส่วน Alcatel Pop 8S แล้วก็ Pop 10 Tablet เนี่ยครับ โดยจะเป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาด 8 และ 10 นิ้วตามลำดับ ส่วนเรื่องราคาและวันวางจำหน่ายครับ ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดครับ แต่คงอีกไม่นานจะได้รู้กัน ปิดท้ายด้วยหลุดภาพเอกสารของ Xperia Nexus มาพร้อมกับ Snapdragon 810 นะครับ แล้วก็กันน้ำ IP68 เชื่อว่าข่าวนี้จะทำให้แฟนๆ มือถือ Sony ตาลุกวาวกันเลยครับ ด้วยหน้าจอ 4.3 นิ้วความละเอียด 1080p นะครับ CPU Snapdragon 810 RAM 3 GB นะครับ ส่วน ROM มีทั้ง 32 แล้วก็ 64 GB แบตเตอรี่ 3,780 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนกล้องหลังก็จะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล โดยในเอกสารยังพูดถึงวันเปิดตัวด้วยนะครับ โดยหลายๆ คนตั้งข้อสังเกตว่าเอกสารนี้ดูเหมือนว่าจะหลุดมาง่ายเกินไปนะครับ แต่ยังไงเพื่อนๆก็เก็บตังค์รอไว้ได้ครับ เพราะว่าถ้าออกมาจริงๆ ก็จัดกันไปครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวทั้งหมดประจำสัปดาห์พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ